เฮ้ย
ที่กำลังจะทำไวๆนี้ของสหมงคลฟิล์ม
เป็นนางเอก
นี่เมียผมจะเป็น
ใช่
แต่ว่าขาดพระเอกหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์สุด
ตอนนี้เขาบอกว่าขาดทั้งพระเอกทั้งตัวโกง
จริงเหรอครับ
ทั้งนางเอก ทั้งตัวโอ้ยขาดหลายคน
นี่ครับ
แต่มันต้อง cast ก่อน
ผมขอ cast ก่อนเลย
ได้
ผมขอ cast บทพระเอกนะครับ
ลองนี่
ขอเลยขอฟังแล้วนะ
ลองดิ พระเอกแม่ลองอยากเป็นพระเอกไหม
จ๋า ครับผม
พูดงี้ ทำไม พูดเลย ทำไม อีนี่
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ทำไม ทำไมเฮ้ย ได้เลย
ครับผม
ไปเป็นโกง
พระเอกครับผมพระเอกครับ
คือ character หน้าตาเองมันแบบโกงหล่อมันหายากเลย
อ๋อ โอเคครับ
โกงหล่อนี่มันหายาก
ได้เลยผม
ได้แล้วพี่คงจะมองผมดูมีออร่า ดูที่มันจะเหมาะมากกับการที่ผมจะเป็นพระเอกละครเรื่องนี้ครับ
ใช่ มึงไม่ต้องพูดเยอะมึงเหมือนออทิสติกอะ ไอ้เหี้ยออโรอล่าแล้วมึงเนี่ยมึงบ้าวะเนี่ย
พระเอกนะ
มึงเป็นพระเอกอยู่แล้วไหนลองพูดดิ
เฮ้ย
เธอมาทำไมที่นี่ ไม่ใช่เฮ้ย มาทำไมวะ
เฮ้ย มาทำไมวะ
นั่นแหละเป็นพระเอกได้ ได้แต่ไม่ต้องกอดกูไปไง ไม่ต้องมารักกูหรอก
นี่รอฉันคลอดก่อนนะ
พระเอก
เป็นเลย
จริงเหรอ
เพราะในเรื่องนางเอกท้องพอดี
อุ้ย
ไหนลองนี่
เหมาะที่สุดเลย
ลองทำงี้ลองทำงี้ นี่นะเทียเลย
แล้วนางเอกอะไรทำได้อย่างนั้นลูก
บทเขาให้พี่แขกมาอย่างนี้
ไม่อยากเชื่อเลย
เดี๋ยวเราทำงี้ทำงี้ทำด้วย
ไอ้พี่หมายไม่ต้องทำมึงอะ
ไม่อยาก
นางเอกเขาทำนู่น
ว่ามึงเป็นนางเอกอ่ะ
มือนะไม่นะพูดเลย พูดเงียบเลยเงียบ
ไม่น่าพูดไง
เอาดิไม่นะเทียเลย
ฟันฉันไม่มีแบบเนี้ย
นี่กูไม่ทำปากไม่ทำฟัน
เอ้า ฉันไปมองฟันน่ะ
นะคือ กล้องอยู่เนี่ยกล้องดูจากเฟรม
แหมนี่ พูดจาดีเดี๋ยวพูดจิกไขมันร่วง
ในกล้องในกล้องในกล้อง
ดูจากเฟรมกล้องเนี่ยเข้าใจไหม มันจะมีโฟกัส
ไม่ค่ะ ไม่ต้องยุ่งมึงเอาตัวมึงให้รอดคนอื่นไม่ต้อง ก่อนต้องให้ก่อนทำให้ดูด้วย ไม่น่าเทียเลย เอาให้ลองดู
อ่ะ มันคงไม่เหมือนอ่ะ
เอาเท่าที่ได้ นะ เราขยับก่อนเอาเลย
นี่นะเคลียร์เลย
เฮ้ย
ได้ไหม
เป็นนางเอกได้เป็นนางเอกได้
ได้ป่ะ บอกแล้วฉันไม่ได้
เดี๋ยว อยู่ดูนี่
หนูต้องเล่นด้วยเหรอจ๊ะ
หนูต้องเล่นเป็นหมอ
เนี่ยจ้า
ในเรื่องต้องเล่นเป็นหมอ
มีพระเอกนางเอกแล้วไม่ต้องหนูหรอกมั้ง
คือในเรื่องเนี่ยเดี๋ยวโกงเขาจะมาทำร้ายพระเอกแล้วเดี๋ยวพระเอกเนี่ยจะเลือดอาบโชกเต็มตัวไปหมดมีตัวหมอแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวไอ้ตัวที่เป็นเขาเรียกสาวไซลายอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ที่พี่หาอยู่ นี่
น้องพี่ไม่ต้องอายน้องพี่ทำได้พี่เชื่อในตัวน้องพี่จัดการเลย
เนี่ยจ้าทำได้
อย่างนี้อย่างนี้
เป็นหมอเป็นหมอ
แคสนี่ไม่ยากเลยตัวหมอ
หมอจ้ะ
ไม่ยากเลย แถวแหวกเลย
ว่าไงนะ
คือถ้าพูดธรรมดาคือแผลแหวะเลย
แผลแหวะเลย
แต่ทีนี้คุณอย่าลืมว่าหนังเนี่ยมันจะ close up ไปที่หน้าแบบชัดมาก
เออ
มันจะเหลือแค่นี้
เออ
มันต้องเล่นหน้าชัด
เนี่ย
แผลแหวะเลย อะไรนะ ลองดู5 4 3 2
แผลแหวะเลย
ใช้ได้ใช้ได้โอเค ที่รักจ๋าถึงคิวหนูแล้วดูนี่ถึงคิวเธอแล้ว
แผลแหวะเลย
เดี๋ยว ไม่ต้อง
สาวไซลาย
เฮ้ย
อ๋อ
พูดคำนี้กู
เที่ยวไหมพี่
ไม่ต้อง คำแค่ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยนะ
ได้
ส่งทุกเดือน
ไอ้เหี้ยนี่นะ อะไรอ่ะ
คือในเรื่องเนี่ย
อะไรส่งอะไร
หนู มีเสียเลี้ยง
เออ
และเสียต้องส่งตังค์ให้หนูทุกเดือน
เออ
อ๋อ
ถ้าพูดงี้มันจะงง ส่งทุกเดือน 2,000
เดือนหน้าไม่มี
เอาเสียพูดไปเร็วๆ
ส่งทุกเดือน 2,000
ลองดูเนี่ย เร็ว
เฮ้ย
สองทีสองที เอาแจ๋วเลยไปเป็นตัวหมา ใส่ลายตัดทิ้งเลยใส่ลายตัดทิ้งตัดทิ้งเลย
หมอ
ในเรื่องครับฟังให้ดีนะ
ครับ
ในเรื่องเนี่ย นางเอกออกมาก่อนออกแล้วไปยืนบ่นว่าหนีพ่อมารอแฟนรอตั้งนานมดกัดบวมหมดเลย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนนะครับป้าผมมา ครับป้าครับ
ตั้งนานก็ไม่ให้มาให้เป็นปมที่เกมคนอื่นเขาด้วย
ขอบคุณครับคุณป้านะครับ
ขอให้กลับบ้านเดินเหยียบขี้ตลอดทาง
เหี้ยไปแช่งพี่เขา ในเรื่อง
ป้าผมป้าผม
ฟังให้ดีนะในเรื่องนางเอกมายืนแล้วพูดว่าหนีพ่อมารอแฟนรอตั้งนานมดกัดบวมหมดเลยพระเอกเดินมาเถอะ รอนานไหมจ๊ะไปไหนมาทำไมเพิ่งมาพอดีพี่ ขึ้นรถเมล์รถติด แค่นี้ตัวโกงเข้ามา
ครับผม
ทำอะไรกันน่ะ
นะ
นั่นแฟนฉัน
อ่ะ
กูขอพระเอกบอกไม่ให้ทำไมให้กูแทงนะ
อ่ะ
บอกกูไม่ให้แทงเลยแทงลูกหมอเข้ามาครับหมอเข้ามาถามว่าเป็นไรเขาจะบอกว่าโดนแทงเจ็บบ้างไหมเจ็บครับแล้วก็ทำแผลเสร็จปุ๊บหมามา
ครับ แปะ เอา
หมาเห่า แบบนี้พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว
บทมึงดีบทมึงเกิดกว่ากูเกิด
นะครับ
เหี้ยบทเกิดกับหมาเลยกู
พร้อมนะครับ
ออกอ่ะ
พร้อมตรงกลางตรงนี้ตรงกลางนี้ มึงดังมึงอย่าลืมกูนะ
อืม
ไหนลองเอาใหม่เลยที่พูดอะไรที่พูด
โอ้ ยนึกเขาพูดแกแล้วเนี่ย
5 4 3 2 action เข้าได้หรอครับ
หนีพ่อ มารอแฟน รอนานแล้ว มดกัดบวมหมดเลย
พระเอกมา
รอนานไหม
ไปไหนมา
ขึ้นรถเมล์มาช้าขอโทษนะ
รอตั้งนาน
ตัวโกงมา
ทำอะไร แฟนเราขอไม่ให้แทงนะ
หมอมา
เป็นไรอ่ะ
โดนแทง
เจ็บไหม
เจ็บ
อ่ะ
หมามา
ห้อง
โอ้ย คัด
อะไรอ่ะ
ทำไมพวกนี่มึงเคยเล่นหนังดูเคยดูหนังทีวีหนังในโรงไหม
เก่งไง
คือมันต้องมี inner
มันตื่นเต้นนะ
ในการแสดงคือมันต้องแบบมีความสนุกสนานเข้าไปด้วยนี่คุณ
ดินเนอร์คล้ายๆดินเนอร์ไหม
ฟังต้องมีความสนุกสนานเข้าใจไหมครับ
นะครับ
มีความสนุกสนานทุกคนโอเคคุณนางเอกมาสนุกสนานนะอีกทีนึงไม่ผ่านกูเอาไม่เอาไปแล้ว5
สนุกสนาน
4 3 2 action
หนีพ่อ มารอแฟน รอนานแล้วมดกัดบวมหมดเลย
พระเอกมา
รอแล้วไหมเนี่ย
ไปไหนมา
รถเมล์มา
รอตั้งนาน
รอนานเลยแล้ว
รอตั้งนาน
ตัวโกงมา ปวดที่อะไรมาหนักคนอื่นเลย
ไอ้ แฟน แอน ขอ ไม่ ไม่
เจ๊งสมังหนังกู
อะไรนะ
หมอมา
โอ้ย หมอ โดนแทงมาดิ นี่โดนแทง
เจ็บไหม
ไอ้เหี้ยน้ำลายไหลเลยพระเอกกู
เอาแม่
โอ้โห
หมามา นี่ไอ้เหี้ยโดนรถทับเหรอ ฮะ
ครับ
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย
เอา
มันไม่ใช่สนุกอย่างนั้นคือหนัง
วันนี้ผมมีความสุขที่ผมร้องท้องแข็งเลยนะ
คุณเข้าใจคำว่าอารมณ์ไหมอารมณ์ในการแสดงมันต้องมีอารมณ์ คือไม่ใช่ว่าสนุกแล้วหัวเราะตลอดคือมันต้องมีอารมณ์ในการแสดงอ่ะ
มีอารมณ์
อารมณ์ มีอารมณ์เหรอ
มีอารมณ์
เอาใหม่เลย
โอ้ย
5 4 3 2นางเอกไป
มีอารมณ์ โอ้ย มีอารมณ์ หนีพ่อ รอแฟน รอนานแล้ว หมอกัด รอหมดเลย
พระเอกมา โอ้โหไอ้เหี้ยมีอื้อหือด้วย
ที่รักจ๋า
ไอ้เหี้ยเลยกูว่าชีวิตจริงไม่ต้องมีอื้อหืออย่างเงี้ย
รอนานไหมจ๊ะ โอ้
โอ้
ย รอก็นานเหรอ
รอตั้งนาน
รอนานใช่ไหมจ๊ะ
ตัวโกงมา โอ้โหพี่นี่หนักเลย
ใครอะ แฟนเราเองอ๋อ ขอได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอก
ถามจริง เฮ้ย แล้วแทงไว้
อะไรนะ
จะแทงอ่ะ
แทงเหรอ
เออ
แทงจริงๆเหรอ
จริงๆสิ แทงจริงๆนะเว้ย เฮ้ยแทงแล้วนะเฮ้ยแทงแล้วแทงจ้า สุดยอด โอ้
หมอมา โอ้ยสัตว์โดนแทงช่างว่าสุดยอด
หมอจ๋า
แดงอ่ะ
ผมโดนแทงครับหมอ
เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บสิครับ โอ้โห
หมามา
น้าจ๋า โอ้
โอ้โหโอ้โห สนุกอยู่คนเดียวอีเวน คัดพอ
ได้ไหมครับ
จบ
พี่
กูไม่ทำแล้วเจ๊งตามเลย
เอาไม่ได้กับพี่ก็ฉันก็ทำถูกนี่
เจ๊งกูไม่พูดแล้ว
จุดเอาเนี่ย
พอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้